แม่ครับกลับมาแล้วครับ แม่ครับนี่ตองแฟนผมครับตองนี่แม่พี่นะ
เดินทางมาเหนื่อยๆนั่งก่อนสิลูกจะได้กินข้าวกัน
ครับแม่
พี่น็อตแล้วไหนพี่บอกว่าครอบครัวพี่มีธุรกิจใหญ่โตไง แล้วทำไม บ้านเป็นแบบเนี้ยก็ดูบ้านๆนะ แล้วแม่พี่อะแต่งตัวอะไรอะเฉยเฉย
เอ่อตองวันนี้เป็นวันแรกที่หนูมาหาแม่น่ะแม่ก็เลยไม่รู้ว่าตองชอบกินอะไรแม่ก็เลยทำอาหารง่ายๆไว้รอนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่เรากินข้าวกันก่อนนะ
มันนอก
เอ่อแล้วบ้านตองอยู่ไหนละจ๊ะ
ต้องหิวน้ำอ่ะไปเอาน้ำให้หน่อยสิ
ไม่ต้องหรอกน็อตเดี๋ยวแม่ไปหยิบให้เองลูก นี่จ้ะหนูตองน้ำลูก
น้ำอะไรอะคะแล้วน้ำส้มไม่มีเหรอคะ
ตองอย่าพูดแบบนั้นสิ
ก็ต้องจะกินน้ำส้มอะทำไมไม่รู้จักซื้อเอาไว้อะ
พอดี พี่ไม่ได้ซื้อติดบ้านนี้ไว้อะ
อ้าวก็ไปซื้อสิมัวรออะไรล่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้นะ
โอ้โห มาบ้านแฟนทั้งที ทำกับข้าวแค่เนี้ยเหรอแล้วนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ่อตอง แค่เรานั่งกันสามคนเนี่ยมันก็เต็มโต๊ะแล้วนะ
ตลกจริงๆเลยเนาะ แม่พี่เชิญตองมากินข้าวครั้งแรกเนี่ย มีกับข้าวแค่เนี้ยเหรอ นี่ ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่ต้องเชิญมาดีกว่าไหมคะ
หนูตอง วันนี้เป็นวันแรกที่เราเจอกันนะลูกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตองชอบกินอะไรอ่ะแม่ว่ามีอะไรก็กินไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะทำของโปรดที่ตองชอบไปให้กินนะ
โอ๊ยก็กินสิคะมัวนั่งเอ๋ออะไรกันอยู่อะ
แม่ครับเดี๋ยวเอาหม้อหุงข้าวมาครับเดี๋ยวผมตักให้
จ้ะลูก
โอ้ย อิ่มมากเลยครับแม่อร่อยมากเลยครับ
กินเยอะๆน่ะดีแล้วลูกแล้วตองล่ะอร่อยไหมจ๊ะ
ก็พอได้ละค่ะ แต่ถ้าให้เทียบกับที่กินทุกวันเนี่ย มันไม่ได้นะคะเพราะปกติแล้วถ้าบนโต๊ะอาหารไม่มีหอยเป๋าฮื้อหรือว่าไม่มีหูฉลามเนี่ยต้องไม่กินหรอกค่ะ
ถ้างั้นแม่ว่าน็อตพาตองไปนั่งเล่นโซฟาไปลูกไปเดี๋ยวแม่จะเก็บโต๊ะแล้วก็เก็บอาหารที่เหลือนะเข้าตู้เย็นก่อน
ครับ
เดี๋ยวนะคะนี่ตองไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมคะ นี่กะจะเอาของเหลือพวกนี้ไปแช่ไว้กินต่ออีกเหรอคะ ใครจะไปกินคะเนี่ยหมายังกินไม่ลงเลย
นี่เธอ เธอพูดเกินไปแล้วนะ ที่ฉันเงียบแล้วก็ไม่ตอบโต้เนี่ยเพราะว่าฉันให้เกียรติลูกชายฉัน แต่เธอพูดเกินไปจริงๆ
อะไร เป็นแค่คนบ้านนอกหญิงเล็กหนาป้า
ตอง ตองอย่าพูดแบบนั้นกับแม่สิไปเดี๋ยวพี่กลับไปส่ง
ส่งอะไร ตองพูดอะไรผิด นี่ยังพูดไม่จบเลย ก็เป็นคนบ้านนอกจริงๆอะ
นี่เธอ เธอว่าฉันบ้านนอกสองรอบเลยนะ ใจคอจะไม่เกลียดผู้ใหญ่เลยใช่ไหม หรือว่า พ่อแม่เธอสอนเธอมาเป็นแบบนี้เหรอ
นี่ฟังนะ ทำธุรกิจเล็กๆกันแค่เนี้ย คิดว่าฉันจะมองพวกคุณสูงส่งกันนักหนาเหรอ กับอีกแค่ทำมาค้าขาย ปีๆนึงได้เงินกี่บาทกันเชียวโอ๊ย บ้านนอกเนี่ย มันก็เป็นบ้านนอกอยู่วันยังค่ำจะมาเทียบคนเมืองได้ไง
ถ้าเธอมองว่าลูกชายฉันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับเธอ ก็เชิญออกไปสิ ไม่มีใครรั้งเธอไว้เนี่ย
พี่น็อต พี่ฟังนะ ตองเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง มีผู้ชายมาจีบเป็นร้อยเป็นพันคน แต่ตองก็ไม่เลือก ตองเลือกพี่ วันนี้ตองจะให้โอกาสพี่อีกรอบหนึ่ง พี่เลือกมาเลยนะ ว่าพี่จะเลือกใครระหว่างแม่พี่กับตอง
ตอง พี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าตองจะเป็นคนแบบนี้ ตองเป็นคนที่เห็นแก่เงินแล้วก็หยิ่งผยองขนาดเนี้ย พี่ขอตอบชัดๆเลยนะ พี่ขอเลือกแม่พี่ ตองรีบออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แหละ
ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังกันแล้วกัน
ได้ยินชัดหรือยังออกไปสิ
เฮ้ย พวกแกจำเอาไว้นะ ครอบครัวพวกแกไม่มีใครสนับสนุนแน่นอน
น็อต แม่ขอโทษนะลูกแม่ทนเห็นพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ไม่ได้ ผู้หญิงอะไร เกินไปละ
ไม่เป็นไรครับแม่ต่อให้แม่ไม่ทำแบบนั้นน่ะผมก็จะเลิกกับตองอยู่แล้วครับ ตองเขาไม่เคารพแม่เลยสักนิด
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอจ๊ะ ฉันกำลังรอเธออยู่พอดีเลย
นี่มันอะไรกันอะ นี่ ป้ามาอยู่ที่บริษัทใหญ่โตขนาดนี้ได้ไง
ก็เซอร์ไพรส์ไงจ๊ะ พอฉันรู้ข่าวว่าเธอจะมาสัมภาษณ์งานที่เนี่ย ฉันก็อุตส่าห์ลงมาต้อนรับด้วยตัวเองเลยนะ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าจะรับตองเข้าทำงานที่นี่ใช่ไหมคะคุณแม่
ใครแม่เธอเหรอ เธอเลิกกับลูกชายฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำตัวยโสโอหัง ที่ไหนได้ ยังเดินสมัครงานตามบริษัทอยู่เหรอ
เออ ให้โอกาสตองอีกสักครั้งเถอะนะคะ ตองรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ที่ฉันลงมาต้อนรับเธอด้วยตัวเองวันนี้ เพราะว่าฉันต้องการมาไล่คนอย่างเธอ ออกจากบริษัทฉันไง ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว บริษัทฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ
ฉันขอโทษนะคะคือฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือฉันสำนึกผิดแล้วนะคะ
ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ แล้วอย่ากลับมาให้ฉันแล้วก็ลูกชายฉันเห็นหน้าอีกเป็นขาด สำหรับเธอ มันบุคคลอันตรายแล้วก็ห้ามเข้าใกล้บริษัทฉันอีกเด็ดขาดไปได้แล้วไปได้แล้ว คนเราไม่ควรเย่อหยิ่งดูถูกคนอื่นถ้าเรายังไม่รู้จักเขาดีพอ